สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องชุดไฟนะครับ ที่ผมใช้ในการทำสตูดิโอเริ่มต้นของผมนะฮะก็คือคงคอนเซปต์ดีราคาประหยัดและจับต้องได้นะครับ ไม่ค่อยอยากลงทุนกับมันเยอะนะฮะก็เลยลองซื้อแบบของที่มันเป็นของราคาที่ไม่ไม่แพงก่อน ตอนแรกๆอ่ะผมกะจะแบบยอมซื้อที่ที่มืออาชีพเขาใช้กันเลย จะได้ตัดปัญหาจบไปปรากฏว่าราคามันต่างจากสิบเท่าตัวได้เลยนะครับ ผมก็รออยู่ประมาณสัก สองสาม วันนะกว่าที่มันจะได้เซตนี้มาครับการประกอบคิดว่าตอนแรกมันจะยุ่งยากนะแต่เผื่อที่เพื่อนๆอ่ะจะได้ทำคลิปที่สวยๆถูกใจได้นะฮะ
กล่องแรกนะครับเป็นไฟ softbox พร้อมไฟพร้อมขาทั้งชุดเลยนะครับมีอยู่สองชุดสามารถปรับระดับไฟในส่วนที่เป็นสวิตช์ที่ติดกับสายไฟได้ด้วยนะครับ
โอ้สว่างมากเลยนะครับสว่างใช้ได้เลย น่าเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ส่วนการต่อตรงหัวของมันเนี่ยก็สะดวกใช้งานง่ายนะครับดูแล้วเข้าใจได้ไม่ยากเรามาดูในกล่องที่สองนะครับ เป็นโคมไฟ LANTERN Softbox ขนาด ห้าสิบห้า เซน อันนี้ช่วยให้แสงกระจายนุ่มเหมือนแสงธรรมชาติเลย ผมก็เลยลองซื้อมาดูข้างในอ่ะแตกต่างกันเพียงแค่ตัวโคมที่เป็นโคมหลักนะครับ
อันนี้น่าจะได้ทั้งหมดสามระดับนะนับเหลืองเป็นหนึ่ง สีอื่นก็ สอง สามอันนี้ก็เบาลงหน่อย เนี่ยครับได้ได้สามระดับ ตัวอื่นตัวอื่นลองดูนะ เอ่อต้องไปเจาะใกล้ๆระดับนี้แหละผมว่าบางทีมันก็ติดไม่ติดบ้างนะฮะผมก็งงว่าเอ๊ะเราจะทำอ่ะอันนี้เจาะตรงละได้ เปลี่ยนสีได้อยู่ โอเคครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ต้องจ่อต้องจ่อเลยนะ เนี่ย จ่อใกล้ๆอันนี้ test จาก หลอดนีออนเพียงหลอดเดียวนะครับส่วนอันนี้ test จากหลอดโคมไฟซาลาเปานะครับ อืมส่วนอันนี้ test จาก softbox คู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเปิดทั้งสามดวง เป็นโคมไฟซาลาเปาให้ให้มันยิงจากข้างบนด้วยครับ แล้วให้สะท้อนลงมา เห็นไหมครับว่าหน้ามันจะสว่างขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ softbox อ่ะผมจะเอา ข้างที่อยู่ข้างนี้ ไว้ใกล้ตัวหน่อยเพื่อที่จะให้เห็นเงาของจมูกตรงนี้นิดนึงนะฮะ ให้แสงมันไม่เท่ากันมันจะได้เห็นเป็นมิตินะครับ ผมเคยใช้จากหลอดนีออนอย่างเดียวอ่ะผมว่ามันไม่สวยแต่ไฟ แบบนี้มันสวยกว่าผมก็ปิดหลอดนีออนทิ้งเลย เพราะว่าเป็นแสงที่อยู่จากตรงนี้ แล้วแล้วมันทำให้ช่วงนี้เราเกิดเงานะฮะ ส่วนนี้หาไฟ มาเสริมให้ยิงผ่านทางข้างหลังผมนะครับ ทำให้มันเกิดแสง rim light อย่างเงี้ยฮะ ยังไงเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะเพราะว่าผมก็ลองหัดจะจับดู อาจจะถูกจะผิดบ้างยังไงก็แนะนำผมได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ